พระพุทธศาสนากับสังคมไทยนี่แยกจากกันไม่ออก ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะพยายามกีดกันความสัมพันธ์ของพระสงฆ์กับสังคมไทยออกไป ให้ต่างฝ่ายต่างอยู่ก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อสังคมชุมชนประเทศชาติเข้าสู่ภาวะวิกฤต พระภิกษุสงฆ์ ย่อมทนนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ทุกครั้งไปนะคะ เช่นเดียวกันครั้งนี้ ดีอธิการบดีมจร หนุนนำโคกหนองนาโมเดลเป็นฐานแก้จน เป็นเทรนด์การพัฒนาของโลก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือวันนี้นะคะ ในการสัมมนาและงานปฐมนิเทศนิสิตสาขาการพัฒนาสังคม คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระธรรมวชรบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มจร กล่าวว่า พระพุทธศาสนาเพื่อสังคม ที่จัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาการพัฒนาสังคม ของมหาจุฬาเป็นหนึ่งในศาสตร์สาขาที่สำคัญของมหาวิทยาลัย ในการพัฒนาสังคมระดับโลก ด้วยเหตุว่า พระพุทธศาสนาเพื่อสังคมเป็นหลักการสำคัญของการพัฒนาของโลก ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals ของสหประชาชาติ และการพัฒนาของประเทศไทยที่เน้นเรื่อง บี ซี จี ที่เป็นการพัฒนาบนฐานทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งปรากฏในการพัฒนาของไทยเช่น การพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากวิถีพุทธ การเกษตรวิถีพุทธ หรือการพัฒนาเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาความยากจนเป็นต้น ดังนั้นการศึกษาพระพุทธศาสนาเพื่อสังคมจึงเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับการศึกษาพระพุทธศาสนาในระดับสากลนั้น มีรูปแบบการเรียนรู้ในสามมิติที่สำคัญคือ หนึ่ง การเรียนรู้พระพุทธศาสนาแบบวิชาการ Scholar Buddhism ที่เน้นการศึกษาในเชิงคัมภีร์ หลักพุทธธรรม หลักพุทธปรัชญา หรือหลักคำสอนตามสายครูบาอาจารย์ สอง การศึกษาพระพุทธศาสนาในเชิงปฏิบัติ Practical Buddhism ที่เน้นหลักการทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติธรรม เช่น การศึกษาและปฏิบัติสมาธิ การฝึกจิตใจเพื่อเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต และการปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอน ในสายวิปัสสนาต่างๆที่สร้างสรรค์ความสุขให้กับตนเอง สาม พระพุทธศาสนาเพื่อสังคม Engaged Buddhism เป็นการนำหลักการและวิถีปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาไปสู่การพัฒนาสังคม เกื้อกูล สร้างสรรค์ แบ่งปันต่อสังคม ซึ่งสังคมไทยได้มีแนวปฏิบัติเชิงสังคมจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาชุมชนวิถีพุทธ การตั้งธนาคารข้าว กองทุนสงเคราะห์ กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ โคกหนองนา หรือการรักษาสิ่งแวดล้อม การช่วยเหลือเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นต้น นอกจากนี้พระธรรมวชรบัณฑิตยังให้คำแนะนำนิสิตใหม่ว่า ให้หมั่นเรียนรู้เรื่องปรากฏการณ์วิทยาการพัฒนาเชิงพื้นที่ภูมิศาสตร์ การพัฒนาจิตวิทยาเชิงพุทธเพื่อสังคม และการพัฒนาร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาสังคมตามหลักพระพุทธศาสนา อันจะเป็นการยกระดับพระพุทธศาสนาเพื่อสังคมของไทยสู่สังคมโลกต่อไป จะเห็นว่าสังคมไทยที่มีพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่หนาแน่น และก็แข็งแรง ควรที่จะได้รับการสนับสนุนและคุ้มครองจากภาครัฐ อย่างเพียงพอและเหมาะสม แต่ปรากฏว่าถูกปล่อยทิ้งปล่อยปละละเลย ให้ช่วยเหลือตนเองมาโดยตลอด นับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่พวกเราก็เห็นว่าพระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีคนคอยขัดขวางการพัฒนาการเจริญเติบโต แต่ด้วยศรัทธาที่เข้มแข็งของชาวพุทธไทยเรา ก็สามารถส่งเสริมสนับสนุน พระพุทธศาสนาและรักษาสถานภาพพระสงฆ์ให้คงอยู่อย่างสง่างามได้พอสมควรในสังคมนี้ จากศรัทธาของชาวพุทธไม่ใช่การสนับสนุนจากรัฐบาล ได้เวลาหรือยัง ที่ทุกคนจะต้องหันกลับมามองสถานภาพของพระพุทธศาสนาในสังคมไทย ที่ทุกคนจะต้องหันมามองสถานภาพของพระสงฆ์ในสังคมไทย ที่โดนกฎหมาย กีดกัน ที่โดนกฎหมายมัดมือมัดเท้า ถึงแม้ท่านจะโดนมัดมือมัดเท้าด้วยกฎหมาย แต่ด้วยจิตสำนึกของลูกตถาคต จึงละเลยสังคมไม่ได้ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันผลักดัน ให้พระพุทธศาสนาได้รับการคุ้มครอง ช่วยกันผลักดัน ให้พระภิกษุสงฆ์ได้รับสถานภาพที่เหมาะสมต่อสังคมไทย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ